สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ไม่ได้มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับ วันนี้ขอถือว่ามาเผยแพร่บารมีนะครับ แล้วก็เกาะกระแสนะครับ เกาะกระแสของวัตถุมงคลนะครับ รวยนะเก้าดีนะครับ ของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับโอ้โหซึ่งพระเครื่องรุ่นนี้นะครับนี่ครับจัดสร้างกันทั้งหมดสามพิมพ์หลักๆนะครับที่เป็นใบจองนะครับแล้วก็จะมีเป็นพระเครื่องที่เป็นพระแจกในพิธีอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันแต่วันนี้นะครับไม่ได้มีพระเครื่องมาแบ่งปันเพียงแต่ว่ามาเผยแพร่ข้อมูลมาเผยแพร่บารมีนะครับวัตถุมงคลของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับ ซึ่งวัตถุมงคลของพระเครื่องรุ่นนี้นะครับเพิ่งปลุกเสกไปนะครับช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตรงนี้นะครับชื่อรุ่นว่ารวยนะเก้าดีซึ่งก็มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับรุ่นนี้มาสักระยะแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งปีนี้พอมาปลุกเสกโอ้โหนะคนนี้ถือว่า นะมาร่วมพิธีปลุกเสกถือว่าเป็นพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าได้วัดแตกเลยก็ว่าได้สำหรับรุ่นรวยนะเก้าดีของพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมีบรรยากาศนะครับของการปลุกเสกนะครับเอาบรรยากาศของการปลุกเสกนั้นมาฝากแฟนๆ เอฟ ซี นะครับว่าในพิธีในวันนั้นนั้นมีการปลุกเสกเป็นยังไงบ้างสำหรับรุ่นรวยนะเก้าดีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ได้มาแบ่งปันนะครับวันนี้ไม่ได้มาแบ่งปันเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้จองแล้วก็จองไม่ทันด้วยนะครับตอนแรกคิดว่าจะจองแต่จองไม่ทันนะครับก็เลยเออจองไม่ทันยังไงแล้วก็อย่างน้อยก็เอามาเผยแพร่ข้อมูลมาเผยแพร่บารมีนี่ครับรุ่นนี้นะครับผู้สร้างก็คือนะครับบุคคลที่มีชื่อเสียงด้านวงการพระเครื่องนะครับก็คือป๋าต้อยเมืองนนท์นั่นเองนะครับหรือว่าคุณพิสารเตชะวิภาคนะครับซึ่งเป็น ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของวงการพระเครื่องของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งก็ถือว่าท่านนั้น ให้ความศรัทธานะครับต่อพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงแล้วก็ได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับซึ่งการจัดสร้างนั้นนะครับในเรื่องของวัตถุมวลสารนะครับที่ใช้มาจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้นั้นโอ้โหนะครับถือว่าไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับระดับป๋าป๋าเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับมาสร้างวัตถุมงคลทั้งทีนะครับนี่โอ้โหนะทุกขั้นตอนนะครับป๋าต้อยเมืองนนท์นั้นก็จะมากำกับมาดูแลนะครับมาติดตามนะครับการหลอมมวลสารนะครับที่จะเอามาใช้ในการหลอมเป็นพระเครื่องรุ่นเก้านะ รวยนะเก้าดีในรุ่นนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้กระแสหลังจากที่พระออกมานะครับสัก สี่ห้าวันช่วงนี้ก็โอ้โหนะราคาแรงมากนะครับใช้คำว่าแรงมากเลยก็ว่าได้นะแตะไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะพระแจกนะเดี๋ยวเราจะไปดูรายการของพระแจกนี่ครับวัตถุมงคลมวลสารที่นำมาสร้างนั้นมีแต่แบบเด็ดๆเลยนะครับถือว่ามีแต่สุดยอดเลยของเมืองไทยนะครับซึ่ง อ่าก็ถือว่าขอขอบคุณนะครับป๋าต้อยเมืองนนท์ก็แล้วกันนะครับที่ได้สร้างวัตถุมงคลดีๆให้ลูกศิษย์ลูกหาของสายพระอาจารย์ต้อมนั้นได้เช่าบูชาแล้วก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นที่ถือว่าสวยด้วยนี่ครับเป็นใบรายการใบจองต่างๆนะครับอันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะผมไม่มีนะครับไม่ต้องทักมาหาผมนะผมไม่มีวันนี้ผมมาเผยแพร่บารมีเอาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเฉยๆนะว่าจะสร้างแต่ละรายการกี่เนื้อกี่รายการกี่เหรียญราคาเท่าไหร่แต่อย่าอิงกับราคาจองนะเพราะตอนนี้ราคานั้นบวกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะครับก็จะมีหลายๆพิมพ์เลยก็ได้ทั้งพิมพ์โบราณพิมพ์เสมาเสือคู่แล้วก็เหรียญหล่อด้วยก็ว่าได้แต่ว่าผมก็จะพยายามหามาอยู่แล้วรุ่นนี้ <laughs> ถึงจะซื้อราคาบวกแต่ก็ต้องพยายามหามาเนาะอ่ามันใช้คำว่าอะไรล่ะของมันต้องมีนะครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นของต้องมีก็แล้วกันสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะเรา เช่าสายพระอาจารย์ต้อมตอนนี้ก็ ทุกรุ่นเลยนะครับราคาแรงมากนะครับและสิ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือนี่ครับพระแจกนะครับพระแจกผู้ร่วมในพิธีโอ้โหผมบอกเลยดีไม่ดีแพงกว่ารุ่นที่จองอีกด้วยซ้ำโดยเฉพาะนี่เลยนะครับ พระเนื้อดินเผาทรงไก่นะครับเป็นพระผงเนื้อดินเผาทรงไก่ตอนนี้ นะครับ ห้าพัน อัพนะราคานะวันนี้โอ้โหนะพระเพิ่งออกนะครับ นะแต่ว่าก็น่าจะสร้างไม่เยอะเนาะแล้วก็จะมีพระปิดตาด้วยนะครับ มี เหรียญนะครับเหรียญทองแดงแล้วก็เนื้อทองฝาบาทด้วยนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับ ทรงไข่นะครับเป็นพิมพ์โบราณนะครับตัวนี้ก็ถือว่าได้รับความนิยมที่ค่อนข้างสูงแต่วันนี้ผมจะเอาบรรยากาศนะครับของการปลุกเสกเนาะอ่าเอาภาพบรรยากาศเอาคลิปวิดีโอนะครับก็ขอบคุณนะครับคลิปดีๆจากร้าน ป๋าต้อยเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ชื่นชมบารมีนะครับของวัตถุมงคลรุ่นรวยนะเก้าดีที่มีการปลุกเสก
ขอจะเรียนเชิญท่านไพศาลเตชะวิภาคพระต้อยเมืองนนท์พร้อมด้วยคุณแม่พรทิพย์เตชะวิภาคและลูกหลานของตระกูลเตชะวิภาคได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ถวายท่านพระครูประหลัดสุขวัฒน์พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบง
เดี๋ยวไปชม ภาพบรรยากาศการปลุกเสกกันเลย
ด้านหลังบนตนพิธี เทียนที่สำคัญเทียนที่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏ ด้านหลังมณฑลพิธีเบื้องหน้าพระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบง ให้ใครจุดก็ได้แล้วก็ต้องเป็นผู้สร้างอย่างท่านไพศาลเตชะวิภาคพร้อมด้วยครอบครัวเตชะวิภาค ครับเรียนเชิญครับ แต่บัดนี้ขอประสงค์ผู้เป็นพระมหานาคจตุรวัคทั้งสี่รูปได้สวดสาธยายพระคาถามหาพุทธาภิเษกเป็นลำดับสืบต่อไป
ลัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอันทิวรังกยาจทาสันติกสัตตาปราชกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ใครกดไลค์กดแชร์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธาทิโตมหาเตโช ธัมมจักโก ระสังหโร
บรรยากาศสดๆจากวัดท่าสะแบงนะฮะตอนนี้รุ่นรวยนะเก้าดีป๋าต้อยเมืองนนท์ กำลังอยู่ในช่วงกำลังจะเริ่มพิธีปลุกเสกนะฮะ กำลังจะนั่งอธิษฐานจิต พระอาจารย์ดิเรกนะฮะพระอาจารย์อดิเรกอนุตตโลแห่งวัดหนองทรายนะฮะ จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่ประเสริฐนะฮะ หลวงปู่มหาศิลาครับ
นิสังสยังโส โนภะคะวะ
เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยครับพิธียิ่งใหญ่ครับข้างมาก คนร่วมงานเยอะมากครับวันนี้
นิสังสยังโส โนภะคะวะทานปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โนภะคะวะทานอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โนภะคะวะทานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โนภ
กราบสาธุทุกคนด้วยนะฮะ เรากำลังอยู่ในพิธี อ่าปลุกเสกอธิษฐานจิตนะฮะ ที่วัดท่าสะแบงนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดรุ่นรวยนะเก้าดีนะฮะของพระอาจารย์ต้อมประภัสโลจัดสร้างโดยป๋าต้อยเมืองนนท์นะฮะ คนเยอะมากครับวันนี้เยอะจริงๆวัดแตกสม วัดแตกจริงๆ อาริสแบนเขาแจกกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยฮะ คนมานอนรอแบบ ตอนเช้า
ที่บจ.